นี้เรากำลังจะขึ้นเครื่องแล้วค่ะ อีกแค่ชั่วโมงกว่าเราก็ถึงบุรีรัมย์แล้วนะคะ วันนี้บินลำเล็กน่ารักค่ะ ตอนนี้ก็ถึงที่ท่าอากาศยานบุรีรัมย์แล้วค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ แพรวก็อยู่ที่บูธที่เป็นรับรถเช่าค่ะ วันนี้เราเลือกใช้ของไทยเลนคาร์นะคะ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยค่ะ เริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ลองเข้าไปดูได้ค่ะ แต่แพรวไม่ทันโปรนะคะ แพรวประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาท นอกจากนี้ก็ยังมีของเอลวิสด้วยค่ะ บริษัทรถเช่า แล้วก็มีของการ ตอนแรกก็ว่าจะเอาของเอลวิสกับการ แต่อันนี้ถูกสุดก็เลยเอาถูกที่สุดค่ะ <laughs> มีโปรโมชั่นพอดีค่ะ
อันนี้เป็นฝั่งด้านหน้านะฮะ มาเจอกับคุณแพรอีกแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่รถของเราแล้วค่ะ รถราคา เจ็ดร้อยเท่าไหร่
สี่สิบเก้า รวมประกัน
เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทรวมประกันค่ะ ก็คือ Vios เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เหรอ
หนึ่งจุดห้า ลิตร
เครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ
ขายรถไม่ได้แล้วเนี่ย
<coughs> ซึ่งแพลอยากแนะนำในฐานะที่แพลเนี่ยเช่ารถขับต่างจังหวัดบ่อยนะคะ ก็คือเพื่อนๆน่ะจำเป็นอย่างมากที่จะต้องซื้อประกันชั้นหนึ่ง ประกันชั้นหนึ่งก็คือเหมือนมันก็ต้องเพิ่มเงินนะคะ แต่ว่ามันจะดีตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ซื้อประกัน รถมีรอยขีดจิ๊ดเดียวปรับพันสองพันเลย แต่ถ้าสมมติว่าเราซื้อประกันมีรอยขีดไม่เป็นไร ตกน้ำไม่เป็นไร ไฟไหม้ไม่เป็นไร
ระเบิด
ระเบิดไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความสบายใจเราเอารถคนอื่นมาขับอะค่ะ เราซื้อประกันชั้นหนึ่งเลยดีกว่า เพราะครั้งหนึ่งเคยมีแพลวไปเชียงใหม่ค่ะ
เชียงราย เชียงราย
เชียงราย เออ สักจังหวัดหนึ่งอะค่ะ คือเหมือนกับว่าแพลวอะขับขึ้นเขาแล้วล้อมันไหม้ แล้วแม็กอะ แม็กมันแบบ แม็กมันพังอะค่ะ เหมือนอารมณ์แบบพลาสติกถูกไฟ
แม็กละลาย
เออ แม็กละลาย ซึ่งแบบปกติอะรถใหม่ๆมันจะไม่เป็น เว้นแต่ว่าแม็กมันเคยมีอาการละลายแล้ว แล้วเอาไปซ่อมร้านค้าราคาถูก แล้วมันก็เหมือนกับแบบซ่อมไม่ดีอย่างเงี้ย แม็กมันก็จะละลายอะค่ะ อีกครั้งหนึ่งได้ง่ายๆเลยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นความผิดของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เป็นเพราะว่าเขาไป ไปซ่อมในร้านที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมาหวยออกที่เราอะ เราก็ต้องจ่ายค่าปรับแพงมากแบบ
เยอะอยู่
อย่าพูดถึงมันเลยดีกว่า <laughs> เช่ารถทุกครั้งซื้อประกันชั้นหนึ่งดีที่สุดค่ะ เพราะว่าแพลเคยไปอ่านในเน็ต เป็นรอยนิดเดียวปรับ สองพัน กว่าบาทเลยอะคือมันไม่คุ้มเลยแล้วแบบเวลาขับมัน มันจะเสีย
เกรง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 
เกรงซะเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบเพราะความเกรงนี่แหละที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุหนักกว่าเดิม ก็นี่ค่ะ เราได้รถแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันแล้วตอนนี้เจ็ดโมงเช้าเดี๋ยวไปปราสาทพนมรุ้งกัน